ที่นี่ ช่อง YouTube ของบุญส่งฟาร์ม ท่านทำได้ถ้าท่านเชื่อว่าท่านสามารถทำได้ สวัสดีครับกับผมนายบุญส่งอินวนา วันนี้ผมก็จะมานำเสนอปรัชญาชีวิตศาสตร์แห่งความสำเร็จขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอ ธรรมะรักษาใจสมุนไพรรักษาโรค นะครับนะ จาก ของท่าน อนุชิต ดวงพรหมโยธิน ยานประดับ ฉลองชัย อดกั้นวารุณีจิตรัตน์ครับที่รวบรวมและเรียบเรียงครับ ครับ ปัจจุบันนี้ เป็นวิกฤตของ โลกเราที่โรคระบาดกันอย่างหนักกันทั่วโลกนะครับนะ ยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุดยั้ง ดังนั้น เราจะทำอย่างไรนะครับนะที่เราจะให้ปลอดภัยจาก การ ติดเชื้อของ ไวรัสนะครับโควิด สิบเก้า ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับนะเป็นเขาเรียกว่า เป็นอาการ เขาเรียกว่า หวาดวิตกกังวลนะครับในเรื่องของโรคระบาด ที่ไม่มีทีท่าว่าจะ หยุดยั้ง ดังนั้นก็มีอยู่วิธีหนึ่งนะครับนะที่เราจะต้อง นะครับนะ พึ่งพาหลักธรรมขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ นั่นก็คืออัตตาหิอัตโนนาโถตนแลเป็นเป็นที่พึ่งของตน นะครับอันดับแรก นะครับเราต้อง ระมัดระวัง นะครับนะตาม คำแนะนำของคณะแพทย์ที่ให้ความรู้กับเรานั่นก็คือใส่แมส นะครับเว้นระยะห่างล้างมือนะครับไม่เข้าไปอยู่ใน เขาเรียกว่า ความแออัดของชุมชนหรือ ในที่ทำงานที่ การระบายอากาศ ไม่ค่อยได้นะครับนะอันนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นที่เราจะต้อง พึ่งพาตัวเองก่อนเป็นอันดับแรกต้องระมัดระวังนะครับ ดังนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้นั้นมันจะห่างไกลเราได้ก็นอกจากตัวเราเองดังที่ผมได้กล่าวมานะครับพุทธเจ้าบอกว่าต้องใช้สติ ใช้สติเท่านั้นนะครับนะที่จะ สำนึกรู้สึกว่าเรานั้น ไป เผลอหรือไปประมาทนะครับไม่ใส่แมสหรือ ไป ในที่ชุมชนแออัดหรืออะไรอย่างนี้เราต้อง ต้องเว้นระยะห่างให้ไกลให้ใกล้ให้ได้ที่สุดนะครับนะสิ่งต่างๆเหล่านี้นั้นมันจะเป็นการช่วยเราได้อย่าง มากมายนะครับ ดังนั้นนะครับนะผมก็จะ นำเสนอเกี่ยวกับความรู้ในเรื่องของ สุขภาพ ดี มีความสุข นะครับนะถ้าหากว่าคนเรานั้น ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ นะครับมีสุขภาพดีนั้นเราก็มีความสุข ถ้าสุขภาพเราไม่ดีนั้น นะครับ เราก็ไม่มีความสุขไม่มีความหมายใดๆทั้งสิ้นถ้าคนเรานั้น เจ็บป่วยถึงจะมีเงินมีทอง นะครับมีสมบัติมหาศาลถ้าสุขภาพ ไม่ดี นะครับ ก็ไม่มีความหมายสำหรับผู้นั้น ที่สำคัญนั่นก็คือต้องมีสุขภาพดีมีเงินทองใช้ อย่าง อย่างดีก็จะทำให้มีความสุขได้นะครับ ดังนั้นวันนี้ผมก็จะ นำ นะครับนะ หนังสือของเขาเรียกว่าธรรมะรักษาใจ สมุนไพรรักษาโรคนะครับมาเล่าสู่ท่านให้ได้รับฟังกันนะครับ เพื่อเป็นข้อคิด นะครับเพื่อเป็น เขาเรียกว่า ความรู้ นะครับนะให้เรารู้ ไว้ว่า โรคที่เป็น นะครับนะหากไม่ใช่โรค กรรม ก็มักมาจากอุปนิสัย ในการกินอยู่ นะครับ ถ้าไม่ใช่กรรมก็หมายถึงว่ากรรมคือการกระทำ นะครับถ้าไม่ใช่การกระทำของเราก็อาจจะเป็นอุปนิสัย นะครับที่เคยอยู่อย่างแออัดที่เคยอยู่อย่าง ไม่ระมัดระวังที่อยู่อย่าง ประมาท นะครับนะอันนี้ ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรานั้น มีโรคภัยไข้เจ็บ มาถึงตัวเราเองได้นะครับ อุปนิสัยในการกินอยู่หลับนอนนะครับนะซึ่งทำให้ ระบบร่างกายบกพร่อง แปรปรวนได้จึงอยากแนะนำข้อคิดเพื่อ ใช้ดูแลร่างกายตามประสบการณ์โดยตรง ไม่อ้างอิงหลัก การให้ยุ่งยากมากนักครับ อย่างแรกก็คือการรักษาสิ่งที่สำคัญที่สุดคือหัวใจ เคล็ดลับใหญ่ ที่สุดที่จะรักษา ต้นทุนนี้ไว้ ให้อยู่กับเรานานที่สุดคือการนอน เพราะหัวใจทำงานตลอดเวลาจะทำให้ จะทำได้ พักหรือทำงานน้อยลง เมื่อเรานอน ต้องนอนให้เพียงพอเวลาที่ดีที่สุดคือสี่ทุ่มถึงตีสอง นี่คือวิธีการนอนนะครับการพักผ่อน ปัจจุบันโรคหัวใจเป็นอันดับหนึ่งนะครับ ในนี้เขาว่าตามหนังสือนะครับนะ แต่ปัจจุบันนี้ โรคที่เป็นอันดับหนึ่งนั่นก็คือโควิด สิบเก้า นะครับนะที่ ในโลกนี้ทุกประเทศแทบจะไม่มีประเทศไหนเลยที่จะไม่มีโรคระบาด นะครับ ดังนั้นเราต้อง ระมัดระวัง อย่าให้เชื้อโรคนี้เข้ามาสู่ร่างกายเราเป็นดีที่สุดครับ ปัจจุบัน โรคหัวใจเป็นอันดับหนึ่งก็เพราะคนเดี๋ยวนี้นอนดึก กันมาก บางคนชอบนอน เช้าตีสี่ พอแก่ตัวลงหัวใจ จึงอ่อนแอสุดๆ อีกอย่างที่พิจารณาตามหัวใจคือความเครียด นะครับ ความเครียดนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับนะที่ทำให้คนเรานั้น เกิดโรคได้หลายๆโรคครับ ต้องพยายามเรียนรู้วิธีทำให้ความเครียดหายไปโดยเร็ว นะครับ ระบบที่สำคัญต่อ มาคือระบบ ย่อยและขับถ่าย ระบบย่อยสิ่งที่ต้องคำนึง มีสองอย่างที่ต้องใส่ใจ คือการย่อยต้องใช้น้ำย่อย ดังนั้น อย่ากินน้ำมากก่อนและหลังอาหารครึ่งชั่วโมง ให้ดื่มน้ำได้เพียง หนึ่งแก้วตลอดการกินอาหาร น้ำย่อยจะเจือจาง การย่อยก็แย่ อีกอย่างคือ เวลาย่อยต้องใช้เลือด ในระบบการ ย่อยนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของร่างกาย จึงห้าม นะครับทำงาน อ่านหนังสือดูทีวี หลังกินอาหารเสร็จใหม่ๆ อย่างน้อย นะครับนะต้องพักครึ่งชั่วโมง และกินอาหาร ที่ ควรหลีกเลี่ยงคือของทอด ทั้งหมด อาหาร ที่ดีสำหรับคนที่มีอายุมากคือของตุ๋นเช่นไก่ตุ๋นเป็นต้นครับ ควรกินอาหาร สดหลากหลายอย่ากินอาหารอย่างเดียวซ้ำทุกมื้อ เพราะจะกินให้อวัยวะ ที่กำจัดพิษ ทำงานหนักของเกิน เกินไป ปัจจุบันอาหาร เกือบทุกชนิด มีพิษเจือปนแต่ร่างกายสามารถ กำจัดได้ถ้าไม่มากและบ่อยเกินไป อันนี้คือแนวทางที่ดีนะครับ ต่อมาระบบการขับถ่าย ให้ดื่มน้ำมากๆโดยเฉพาะช่วงเช้าประมาณ ตีสี่ถึงโมงเช้า ดื่มรวดเดียว สามสี่ แก้วจะดีมากครับ และให้ดื่มทั้งวัน ให้ได้ประมาณหกแก้ว เว้นเวลาอาหาร ตามข้อแนะนำ ข้างต้นนะครับที่กล่าวมา การกินอาหารและผลไม้ที่มีกากมาก ก็จะเป็นส่วนดีในการขับถ่าย และการถ่ายควรฝึกให้เป็นนิสัยครับ การออกกำลังกายวิธีที่ดีสุด คือการทำโยคะ ไปเรียนบ้างไว้บ้าง สองสาม ท่าก็น่าจะดี โดยเฉพาะท่าสุริยะ นมัสการเพียงชุดเดียว ก็เพียงพอแล้ว นอกจากนี้การเดินเร็ว เป็นการออกกำลังกายที่ดี ถ้ามีเวลาและสถานที่อำนวยหรือ รำไทเก๊กกระบี่ดาบก็ไม่เร็ว จี้กง ก็ได้อย่าไปเชื่อฝรั่งมากนัก ออกกำลังกายเกินตัวหัวใจวายนักต่อนักแล้ว และต้องย้ำ นักย้ำหนาว่าห้ามอ้วนพยายามควบคุมจิต อย่ากินมาก ในรายที่อายุมากแล้วให้กินเพียง ครึ่งหนึ่งที่ต้องการกิน เติมได้อีกนิดหน่อยก็จะพอดี สุดท้ายครับเรื่องจิตใจต้องขวนขวายศึกษาธรรมะไว้บ้าง หัดนั่งสมาธิแบบง่ายๆจะได้คลายเครียดได้ หรือใช้วิธีนอนราบ กับพื้นแข็ง อย่าใช้หมอน วาง เอ่อวางมือข้างตัว ผ่อนคลาย อย่าให้กล้ามเนื้อส่วนใดส่วนหนึ่งเด็ดขาดเออ อย่าห้ามกล้ามเนื้อส่วนใดตรึงเด็ดขาด ประมาณห้านาที ความเครียดที่สะสม ไว้ คลายตัวจะรู้สึกสบายขึ้น และระหว่างนั้นต้องปล่อยจิตปล่อยใจให้ว่าง ไม่คิดเรื่องอะไรทั้งสิ้น ถ้าไม่ถ้าไม่ได้ก็ ให้ท่องมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ช่างหัวมัน เอาไว้เท่านี้สุขภาพจะดีวันดีคืน สุขภาพ ก็จะมีดีเออก็จะ ดีมีความสุขครับ ครับอันนี้ก็คือในเรื่องของด้านสุขภาพครับ เราต้องมาใจใส่ นะครับในเรื่องสุขภาพ เอ่อถ้าสุขภาพกายสุขภาพใจ ของเราดี นะครับนะมันก็อยู่อย่างมีความสุข ที่สำคัญนะครับนะ เราจะต้องหลักธรรม นะใช้หลักธรรมพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น มา พัฒนาในเรื่องของด้านจิตใจของเราให้มีความเข้มแข็ง ให้มีความ เขาเรียกว่า มีความ หนักแน่นมุ่งมั่น นะครับนะเพราะว่าถ้าจิตใจของเรานั้น มีความ เข้มแข็ง นะครับนะที่จะเอาชนะโรคภัยไข้เจ็บ ก็จะทำให้เรานั้นชนะโรคที่ระบาดอยู่ขณะนี้ได้อย่างแน่นอนครับ ครับ ผมจำเป็นที่ทิ้งท้ายนั่นก็คือ ชนะอื่นหมื่นแสนไม่เท่ากับการชนะใจตนเองครับขอบคุณครับสวัสดีครับ